อ๋อเอ็มซูมหน่อยดิดูก่อน
โลตัสโคกช้างนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดสถานที่แป๊บหนึ่งครับ หักปากกาเซียนครับ
ทำอะไรอ่ะ ปานทำอะไรเป้ไม่ทำอะไร
อ่า
เป้เป้ไม่ทำอะไร
อ่าโอเคลูกตั้งแถวเงี้ยแหละ
<laughs>
มานี่
เอาเอ็มมันไม่ซูมไปตรงนู้นก่อนอ่ะ เอาแป๊บหนึ่งเลยลงมาแล้วมันไม่แป๊บแล้ว
โอ้
เอาเก็บของ
ดึกแล้วครับ
ว่า
แป๊บหนึ่งเออยืนที่เส้นเลยลูก
อ่า
เส้นนู้นเธอไปข้างหลังเส้นนู้นเออ
โอเค
อ่ะหนูอีกเส้นหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเผื่อถ่ายรูปตรงนี้
ปานซูมเข้าไป
หนูถอยหลังอีกเส้นหนึ่งลูก ไม่เป็นไรลูก โอ้โห ได้แชมป์อยู่ตลอดอยู่แล้ว เออ เป็นจังหวะฟุตบอลครับ ถอยไปอีก เส้นหนึ่งลูกนะเส้นนะเออ เด็กๆนะครับ ก็มีความมุ่งมั่นนะครับ ที่อยากจะได้ชัยชนะครับ ฉะนั้นแล้ว
เก็บแล้วได้เก็บ
ชนะบ้างแพ้บ้างครับ
โอ้ย
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะ
พี่กลับอุตรดิตถ์เลยไหมครับ
พี่อยู่พิโลก
อ๋ออยู่พี่โลกเหรอ
อ่า
เออ
ได้ ก็เจอกันเหมือนกัน
เดี๋ยวเชิญเลยนะครับ
ได้
บ้านพี่อยู่แถวไหนอะพี่
เดี๋ยว จะมีการถ่าย
ฮะ
บ้านพี่อยู่แถวไหน
รูปผู้ปกครองที่จะถ่ายรูปก็เชิญ
บึงพระ แถวบึงพระ
เชิญด้านหน้าเลยนะครับ เพื่อกระชับเวลาครับ
อ๋อ อ๋อ เออเจอพี่กระทักพี่แล้วกัน พี่
จะได้เจอหรือเปล่า
<laughs> เอานะเดี๋ยวก็อยู่แวดวงนี่แหละบอลดงบอลเด็กพี่ชอบแต่บอลเด็กเคยไปถ่ายฟุตบอลร้อยแปดเลย เคยเคยไปไหมฟุตบอลร้อยแปดเคยไปแข่งไหม เออแต่มัน
เดี๋ยวพี่นพก็มอบ
เออ
นักฟุตบอลยอดเยี่ยม ประจำทัวร์นาเมนต์ด้วย
ปั่นซูมไปอีกหน่อยปั่นปั่นซูมไปอีกหน่อย
ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอ ถ่ายภาพสักครู่ ไหนๆเราก็เหนื่อยกันมาตลอดสองวันแล้วครับ อยากจะปิดงานด้วย อ่ะ
พอพอไม่มีใครมานั่งข้างๆแล้วภาคสบายเลย
ก็ใช่ไงมันจะได้มันมีสมาธิไง เอ็ม ไอตัวที่ยิงอ่ะ อยู่อยู่เก่งมันเก่งเฉยเลยไอ้ฟุกอะโอ้โห
อ่ะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อย
ไม่เคยยิงมาเลยสักสักรอบมันเก่งเฉยเลยเลี้ยงหลุดหมดเลยโอ้โห
ไหน ไหนเจ้าฟุกเหรอ ฟุกเหรอ ฟุก ตอนแรกมาคุยกับผม <laughs> เดินอยู่ดีเดินมาบอก เดี๋ยวผมจะยิงให้ได้ดาวซันโว ข้างนอกจริงไหม
จริงครับ
อ๋อ ชื่นชมน้องนะครับ มีความมุ่งมั่นและสามารถทำได้ด้วย ยินดีด้วยครับ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเทิบอีก เทิบอีกเส้นหนึ่ง เออ เดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปกัน จะให้รูปสวยๆลูก เออ ขยับหน่อยไป ขยับไปตรงกล่องไวๆเลยลูก แป๊บหนึ่งนะครับ ครับอ่าเดี๋ยวเป็นรางวัลส่วนบุคคลก่อนนะครับ อ่า นักเตะยอดเยี่ยมเลย อ่า เอาของไวๆก่อนครับไอไอมีมีเนี่ยครับดาวซันโวกับประตูยอดเยี่ยม อ่าประกาศ อ่าแจ้งนะครับ ในตำแหน่งประตูยอดเยี่ยมนะครับในรุ่น ยู แปด ได้แก่น้องกัปตันครับ น้องกัปตัน น้องกัปตันนะครับมาเลย มา เมื่อกี้เห็นไปแอบจีบ ใบเฟิร์นไอ ใบตองอยู่นะเตะหนักนะ
ไปไปซูมไปครึ่งครึ่งไปซูมไปใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยซูมไปใกล้ๆไป
อ่าขอแสดงความยินดีด้วยครับ
จังหวะเขามอบอะซูมไปใกล้เลยอีกอีกเข้าไปใกล้เลย แล้วค่อยเข้าไป เก็บนี้ได้เก็บเลย
ครับยินดีด้วยครับลูก
โอเคโอเคประมาณนี้แหละไป
ยิ้มหน่อยสิ รางวัลต่อไปครับเป็นรางวัลดาวซัลโวในรุ่นแปดปีครับน้องเลเตอร์ครับ อ่าตบมือหน่อยน้องเลเตอร์ของหัวดง สุดยอด ครับแล้วรางวัลต่อไปนะครับเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นะครับได้แก่
ค้าง
น้อง ใบตองครับ
เก่งจังนะป่ะแล้วก็เนาะ
ธรรมดาของคนเก่งนะครับขอแอคนิดนึง
เออ ถ้าบอกจะขนาดนั้นอะ
ผู้จัดการแผนนะครับมอบอุปกรณ์การกีฬาให้กับน้องๆนะครับ
เก่งเกิน แล้วที่ดู ตอนโดนเตะร้องไห้แต่ปุ๊บลุกขึ้นมายิงพีเข้าเฉยเลยโอ้
มีกระเป๋าถุงเท้าแล้วก็สนับแข้งนะครับ
ก็เดี๋ยวให้ถ้าอายุสิบสามเขาจัด ผมก็มาเล่น
เหรอ
ต่อไปนะครับเป็นรางวัลบุคคลของรุ่น
อายุเกินแล้วอะ
ยู สิบเอ็ดปีนะครับประตูยอดเยี่ยมได้แก่น้องตะวัน
อายุเกินแล้วใช่ไหม
บี เอส Soccer ครับ ลูก คนนี้เซฟตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่รอบรองแล้วช่วยทีมไว้ได้เยอะครับคนนี้ ส่วนอีกคนก็
หืม
ของเกษตรปลาทองผมก็จับตาอยู่เหมือนกัน
เตะสุนัขภาค
ค่อนข้างที่จะดีทั้งคู่
เหรอ
ครับต่อไปครับเป็นรางวัล ดาวซันโวนะครับเพิ่งมาทำได้แมตช์สุดท้าย อ้าวเจ้าฟุกครับเกษตรปลาทอง ไม่น่าเชื่อเดินมาบอกผมว่าผมจะยิงให้ได้ได้จริงๆด้วย และรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ ในรุ่นสิบเอ็ดปีได้แก่น้องใบเฟิร์นครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
หายไปไหนอะ
คนนี้นะครับ
ของป่า
หลังนี่
หาดิ
ค่อนข้างที่จะ แน่นมากอ่ะ
ไม่มันโอ้โหมันจะไม่ได้สูงดิ
ครับ ต่อไปเป็นการมอบถ้วยรางวัล สำหรับอันดับต่างๆนะครับ อ่า อ๋อบะหมี่ครับ ครับอ่าเดี๋ยวมาทั้งทีมแล้วครับเชิญทีมรองชนะเลิศอันดับสองครับ อ่าอันดับหนึ่งครับ แปดปีครับแปดปีครับหัวดงครับ เอ้ยอ่ามาลูกลูก เร็ว ทั้งทีมลูกทั้งทีมมาหมดเลยโค้ชเชิญด้วยครับขอภาพสวยๆหน่อย
ทีมป้ากุ๊กมา
มาเร็วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียน บอกพรุ่งนี้ไปโรงเรียนบอกไม่ไปเลยอะ พี่พี่บังบังบังอันนี้ครับ ได้ไหมพี่เคได้ไหมครับ บังแชมเปี้ยนอ่าเอาขึ้นไปทั้งหมดเลยครับ ขึ้นไปทั้งหมดเลยลูก อ่า โอเคลูกข้างหน้าเอาข้างหน้ากัปตันทีมถือหน่อย เร็ว รู้สึกตอนนี้จะงัวเงียแล้วนะครับ เวลานอนของเขา อ่าต่อไปอ่าครับ
ไม่รู้อ่ะ เพิ่งเพิ่งพลาดครั้งแรกไม่ แบบ ปกติพลาดอยู่กับทีมนะครับ แต่ไม่รู้ โค้ชหาเรื่องให้ผมได้นานเลย
อ่าโอเคครับอ่าต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศ ในรุ่นแปดปีครับ ได้แก่เกษตรปลาทอง โอ้โหวันนี้เป็นวันของเขาจริงๆครับทั้งพี่ทั้งน้อง อ่าใครใส่รองเท้าแตะไปด้านหลังเลยลูกใส่รองเท้าแตะไปด้านหลังเลยครับ มานี่ลูก เอออยู่ตรงนี้ให้ให้น้องอยู่ข้างหน้าหน่อย อ่าไม่เอานะลูก อ่านิ่งมองที่กล้องครับ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย อ่าพูดคำว่าควิก อ่า ถ่ายลูกถ่ายหน่อยอ่าโค้ชเชิญเลยครับโค้ชเชิญเลยครับโค้ชเชิญเลย ขอ ขอกระชับเวลาหน่อยครับเชิญเลยครับเชิญเลย จะได้มีภาพสวยๆครับ กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย ข้างล่างกดไลค์ด้วยลูกเออ อ่าโอเคเก่งมากครับเอาเชิญต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในรุ่นสิบเอ็ดปีครับได้แก่ บี เอส Soccer สุดยอดอยู่แล้วครับสำหรับทีมนี้ ครับได้ครับ พี่พี่นพมอบพี่พี่โก้ครับพี่โก้เดี๋ยวรางวัลนี้ให้พี่แพนมอบแล้วพี่มอบแชมป์ครับ อ้าว สุดยอดครับทีมนี้ คือถ้า วันนี้ บี เอส Soccer ได้แชมป์อีกผมจะไม่รับสมัครแล้วนะในครั้งหน้า เพราะ เพราะว่าผมจัดสองครั้งนี่ได้แชมป์ผมไปสองครั้งแล้วนี่ถ้าเป็นได้ไปอีกครั้งที่สามแล้วนะ สุดยอดครับสุดยอด อ่ะโค้ชไทยหน่อยครับโค้ชโอ๊ต อ่ะมองกล้องลูกมองกล้องครับมองกล้อง อ่า ขอบคุณครับ อ้าวครับต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในรุ่นสิบเอ็ดปีได้แก่ทีมเกษตรตาทองเก้าเก้า ไม่น่าเชื่อครับทีมนี้หักปากกาเซียนเข้ามาจนถึงรอบชิงชนะเลิศและได้แชมป์ไปได้ในที่สุดครับ ไปชนะเลิศครับไปชนะเลิศ อ่าเดี๋ยวขอยืมมาก่อนนะ น้องๆให้พี่ก่อน ขอแสดงความดีใจด้วยครับเกษตรปลาทองเก้าเก้าครับได้แชมป์ทั้งสองรุ่นในรายการ WAIWai CUP ครั้งที่หนึ่งครับ อ้าว ยืดอกหน่อยลูกยืดอกหน่อยครับอ่า ประตูถือคนหนึ่งคนหนึ่งถือถ้วยลูกประตูถืออ่าโอเคครับอ่ามองกล้องครับ มองกล้อง อ่ายิ้มด้วย เฮ้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อ่าโค้ชครับเชิญเลยครับถ่ายรูปครับ
ไหนไหนลองเปิดเปิดดูดิ ไม่ไม่งั้นไม่ซื้อเปลี่ยนสามตัวเลยจบใช่ปะล่ะ เออ
และการแข่งขันในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆนะครับที่มาจัดกิจกรรมดีๆให้กับน้องๆนะครับในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้ปกครอง ผู้ปกครองของทุกๆทีมนะครับที่ร่วมส่งน้องๆมา มา ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับ
เก็บมาเก็บของเก็บเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ว่ากัน หาน้ำเย็นเหรอ เดี๋ยวไปเอาให้
อ้าว สุดยอดนะครับชื่นมื่นนะครับทุกทีมขอแสดงความยินดีด้วยครับ น้องๆ
สำเร็จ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  ปรุงสำเร็จ